สภากระเป๋า1770ครับ
เลขอะไรนะครับ
แต่งเต็มใช่ไหม
แต่งเต็มครับพี่
1770 ครับ
ขายเท่าไหร่คะ
1,600,000ครับพี่
อุ้มไปหน่อยได้ไหมครับปวดขา
โอเคฮะ
ได้ครับ
ครับอุ้มหน่อยครับปวดขา ของครับเด็กเด็กเดิน เด็กเดิน ว่าไงเด็กเดิน เออขอบใจมากเว้ยขอบใจมากเออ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  อันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับผมเพิ่งซื้อครั้งแรก
อ่ากด E เลยครับเก็บตู้
เรียบร้อยครับ
น่ะทำไมคุณยังไม่เก็บอะครับ
เก็บเก็บอะไรครับ
เก็บเพนครับ
อ๋อเพนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเค เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เพนนะครับ
ก็เพนไงครับ เพนไง เนี่ย ใช่ไหมเลขอะไรครับคุณสภา อันนี้ไหม เลขอะไรนะครับ1170ป่ะ ใช่อันนี้ไหมครับ
ครับ
เลขอะไรนะครับ
1770ครับ
อันนี้หรือเปล่า เนี่ยผมเก็บไปแล้วครับในตู้อะ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ของ เพนประชาชนครับ
อ๋อมันเขียนว่าเพนนะครับผมไม่รู้ไงอันไหนอะ
อันนี้ คุณ คุณกระเป๋าอะไรนะครับ
171770ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อกระเป๋าผมเหรอ
ใช่ใช่ครับ
1461ครับ 1461
เพนแก๊งอะครับ
อ๋อเพนแกงโอเค ต้องเก็บเท่าไหร่อะ
ถ้าคุณเอาไว้ในตัวก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม
อืมต้องเก็บเท่าไหร่
300นะครับ
อุ้ยเยอะเกิน วันหนึ่งนะผมขอเอาของก่อนนะเอาก่อน
ว่า ถ้าเก็บในตัวเกิน30ขวดมันก็ใช้ไม่ได้ครับ
ครับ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 เข้าใจครับเข้าใจ ผมเอาของมาหนึ่งนะเอาเกาะมาหนึ่งนะ ก็สัก30ตัวกำลังดี สภาว่าไหม เล่นไปเลยเนาะ30ตัวคิดว่าไงครับสภา ฮัลโหลหัวไล่
ครับ
เอาก่อนไป30ตัวดีป่ะครับ
แล้วแต่คุณเลยครับ
หนึ่งนะผมขอก่อน
เพราะว่าไม่รู้ตอนเราเจอ ทำแบบถึงทำ โอ้
ผมว่าเอากรอบไปสัก
yeah
เอากรอบสักไป30ตัวเนาะ
ทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้
สภา ใช่ไหม30 ตัวดีเนาะ
น
ครับ
เธอเข้าใจยากเหลือเกิน
30 ตัวเดี๋ยวผมว่าวันหนึ่งผมเก็บเฮ้ยทำไมมันกรอบมันได้แค่30ตัวใช่ป่ะ
อันนี้สภาไม่แน่ใจครับว่า ได้กี่
ถึงทำแบบนั้นโอ้ yeah
วันหนึ่งนะ
ทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้น
วันหนึ่งนะครับ
เธอเข้าใจยากเหลือเกิน
เพน 10 10เนาะสภา ไอเพลงนั้นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแป๊บนึง
เก็บเรียบร้อยยังครับ
มึงเป็นแค่เหยื่อพวกกูจันทร์อังคารคารเสียง แอกเราตัวเพื่อนในครอบครัว no no พวกกูใจ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
พี่แจ็คกี้ผมให้พี่โชว์ พวกกูใจแค่มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โน่นนี่กูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะ
เรียบร้อยแล้วครับไปเลยครับไปเลยไปเลย โทษทีนะครับผมอยู่ผับไงผมอยู่เล่นขอโทษข้างนอกนิดนึงนะผมเล่นเกมอยู่ผับโทษทีครับเสียงมันดังนิดหน่อย
ครับ
โทษทีครับสภาครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เข้ามาลองมา feel เลย number
อยากอยู่กับพี่วิทย์ไง
พี่แจ็คกี้
หืม
ผมให้พี่โชว์ พวกกูใจแค่มา
ได้ เค
ฮะ
feel เลย
ทาว
number พี่แจ็คกี้ผมให้พี่โชว์ พวกกูใจแค่มา feel เลย number one พวกกูนะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับสภาสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะว่าไง
โทษทีเสียงเพลงมันดังเมื่อกี้ผมเปิดเพลงไงอยู่ผับครับอยู่ผับ
ก็ตกใจหมด
ฮ่าอยู่ผับครับโทษทีครับ
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าคนในร้านมันเปิดนะครับผม
อ๋อ
เอานี้ขออนุญาตข้างนอกนะผมเอาคอมมาเล่นที่ผับไงผมทำงานครับ
โอ้โห
ใช่ครับเป็นเด็กดิ้งครับเด็กดิ้ง
ทำงาน
ใช่ครับเด็กดิ้งครับ
ทำงานที่ผับโอ้โห
ใช่ครับเป็นซีอีโอครับซีอีโอ เจ้าของผับไงชิว
อันนี้ฝันให้ไกลไปให้ถึงหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับโอ้ยสภาพูดแรงไป ชื่ออะไรครับ
คุณแบบอือหือ คะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับสภา
ชื่อเหมียว
ขอให้พี่โชว์กูใจแค่
เอ๊ะ
ใจพี่ขอให้พี่โชว์กูใจแค่
อะ
ชื่อเหมียวเหรอครับจำผมได้ไหมเนี่ยคุณเหมียว
ใช่ค่ะ ใครอ่ะ
ผมไง
ไม่เคยเจอนะคะ
ต๊อปไงจำผมไม่ได้เหรอ
ไม่เคยเจอค่ะ
เฮ้ยคุณเหมียวนี่ก่อนเอ้ยเราเคยคุยกันป่ะใช่ป่ะก่อนคุณเป็นใครคุณเป็นสภามากี่วันแล้วนะเพิ่งมาเป็นเหรอ
เกือบเดือนแล้วครับเอ๊ะ
คุณจำผมไม่ได้เหรอ
อีก 2 วันก็ครบเดือนละ ใคร
อ้าวที่เราคุยกันไง
ตอนไหนไม่เคยเจอเลยเพิ่งเจอเนี่ยรอบไหนไม่รู้จัก
ชื่อต๊อปไง ผมจำคุณได้คุณเหมียวไง
ไม่ใช่อ่ะมันยังจำคุณไม่ได้
ที่คุยกันหน้าสภาเนี่ยที่ผมมาซื้อ่
ไม่มีไม่ใช
ผมซื้อบัตรรีสกินกับคุณเนี่ย
อืมเรายังไม่มีกุญแจตู้เลย
ผมซื้อเพลงกับคุณน่ะ
<laughs> ผิดคนละ เราไม่มีกุญแจตู้ครับ
อ๋อ
ใช่คุณน่าจะจำผิดคนน่ะ
ไม่นะผมจำหน้าสภาคุณนั่นแหละ ผมซื้อเพลงกับคุณน่ะ
แล้วอะไรอ่ะไม่มีอ่ะไม่เคยอ่ะไม่มีอ่ะ
เฮ้ยหน้าขาวมาเลยครับเนี่ยปะแป้งเหรอฝนอ๋อแล้วฝนตกนี่ไอ้แป้งไอ้นี่ ไม่กลัวนี่เหรอ
อืม เสียดายนะไม่มีคนถือลมให้อ่ะ
เฮ้ย
เป็นหวัดแน่เลย
ทำไมไม่บอกไม่ของตรงก็ได้เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้อัมเบรล่า
อุ้ยน่ารักจังอ่ะ
อยู่แล้วครับ น่ารักเหมือนกันครับน่ารักเหมือนกัน ไม่ได้เหมือนผมนะเหมือนคุณนะครับ
แล้ว ชมขนาดนี้ขอหมูได้ไหมอ่ะ
อืม หมูว่าให้ได้อยู่แล้วหมูว่าคือของแฟชั่นผมไม่ห่วงอยู่แล้วให้ได้ครับหมูไม่กี่บาทหรอกชิว
ใช่เหรอ แล้วขอได้ไหม
ๆให้ได้อยู่แล้ว
แล้วขอได้ไหมคะ
ไหนลองอ้อนผมหน่อยสิ ออฟชื่อต๊อปครับนะผมให้ก็ได้หมูอ่ะ2-3 ล้านเองชิว
ให้เราเรียกไงอ่ะ เรียกพี่เหรอ
ๆเว้ยอย่าเรียกพี่เลยผมอายุแค่20เองครับ
อืม
อื้อหือนี่คืออะไรวะจะบอกว่ากูแก่เหรอ
คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อตอบครับ
อ่า
ชื่อตอบครับ
น้องต๊อบคะพี่ขอหมูได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
ได้ไหมคะ
ได้ครับเลขอะไรครับเลขอะไร
เลข1457 ครับ
ให้แล้วนี่ จะเลิกคุยกับผมหรือเปล่าพี่อ่ะพี่จะเลิกคุยกับผมหรือเปล่าเนี่ยให้ไปแล้วนะ
ไม่เลิกครับ
เลขอะไรครับเลขอะไร
1457ครับ
เอาไปหาซื้ออะครับ
โอ้โห